สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นะคะ นี่เป็นความรักราศีกรกฎประจำเดือนตุลาคม 2020 วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบไว้ให้ใต้คลิปด้านล่างนะคะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมค่ะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้นะ ลิงก์ของ Facebook Instagram อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งเดี๋ยวเราเริ่มจากความรักที่เป็นประเด็น คนโสดไม่ชัดเจน คนมีคู่ ไล่เรียงกันไปนะ ขอทราบความรักที่เป็นประเด็นสำหรับราศีกรกฎหน่อยค่ะ คู่ที่เป็นประเด็นนะ เดี๋ยวมาดูกันหน่อย Main Energy ของคุณเป็น Five of Pentacles รู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวมากในช่วงเวลานี้เหมือนคุณเป็นช่วงเวลาที่คุณเก็บตัวอยู่เงียบๆนะ รอการฟื้นคืน ใครคนนั้น Death Transform มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับตัวเขานะ แล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดี ยังคงมีความคิดถึงกันและกันอยู่นะ เพราะเป็น The Moon คุณอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิก ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ และหรืออาจจะเป็นธาตุน้ำสำหรับคู่ที่เป็นประเด็นนะ Energy ในช่วงนี้คุณเหงามาก บางครั้งก็รู้สึกอยากอยู่คนเดียว ยังไม่ค่อยอยากที่จะทำอะไรในความสัมพันธ์เท่าไหร่ ความสัมพันธ์จบแบบเงียบๆ หมายถึงต่างฝ่ายต่างค่อยๆ move on ต่างฝ่ายต่างค่อยๆเดินจากกันไปในความสัมพันธ์ มีความคิดถึงกันอยู่ค่ะตัวคุณเองในเวลานี้ทำงานกับตัวคุณเอง มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องงาน เรื่องอนาคต เรื่องการเรียน หลายๆเรื่องในชีวิตของคุณเปลี่ยนไป แต่ความรู้สึกเหงานั้นมันยังคงมีอยู่ ทีนี้ energy เขาเป็น Death เป็นการ transform หมายถึงตัวเขาเองในเวลานี้แม้ว่าจะไม่ได้ติดต่อ เพราะ energy เนี่ย no communicate แน่ๆ แม้ว่าจะไม่ได้พูดคุยกันแล้ว แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงสูงทีเดียว เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องใช้ชีวิต energy ของ Death มันคือการตื่นรู้ เขามองความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอย่างมีเหตุมีผล เข้าอกเข้าใจ ดังนั้นเขาจึงมีความรู้สึกว่าเขาไม่ควรที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกแล้วล่ะ เพราะว่า เขารู้ว่า แม้ว่าจะพยายามทำให้มัน work แต่ด้วยความที่ vibration หรือ energy หรือ lifestyle ของคุณทั้งคู่ ความคิดเห็นไม่ตรงกันเลยนะ ดังนั้น Energy เขาเป็นไปในลักษณะที่อาจจะ หันไปโฟกัสที่พัฒนาตัวตนของเขา ในเวลานี้เขาเหมือนกับ transform เปลี่ยนแปลงตัวเขาเยอะค่ะ ในเรื่องการงานการเงินการเรียนหลาย ๆ เรื่อง เขาอาจจะย้ายที่อยู่ไปอยู่ไกลจากคุณด้วยก็เป็นไปได้นะ Energy เขายังคงคิดถึงคุณอยู่ค่ะ แล้วก็คิดถึงเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอย่างมีเหตุมีผล นะ แต่ว่ายังไม่ได้มีการ take action อะไรใด ๆ มากมายนะ เขาต้องการเวลาอยู่กับตัวเองเหมือนกันค่ะนะ เวลาที่จะ meditate เวลาที่จะใช้ ชีวิตในช่วงนี้นะ ต่างฝ่ายต่างโสด ต่างฝ่ายต่างไม่มีใครเนี่ย เขาต้องการเวลาที่จะ ฟื้นคืนความรู้สึกของตัวเขาเองด้วยเช่นเดียวกันนะ Energy ตัวคุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ในทุกเรื่องเลย เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องเรียน เรื่องความสัมพันธ์ก็มีเข้ามาค่ะนะ เริ่มมีคนเข้ามาบ้างแล้ว แต่บทสรุปสุดท้ายเนี่ย Energy ออกมาบอกว่าคุณก็ยังไม่พร้อมที่จะมีใครจริง ๆ จังๆนะ หมายถึง justice ขึ้น คนคนนี้อาจจะเป็นอดีตสามีอดีตภรรยาคุณก็เป็นไปได้นะ ต่างฝ่ายต่างไปใช้ชีวิต แต่ว่าจริง ๆ แล้วต่างฝ่ายต่างมีคนเข้ามาในชีวิตนะ บทสรุปคุณทั้งคู่นะมันคือการเริ่มต้นใหม่ แต่เหมือนกับว่าคุณทั้งคู่ก็ยังไม่ได้โฟกัสไปตรงจุดนั้นนะโฟกัสไปที่ตัวเองมากซะเป็นส่วนใหญ่ พยายามที่จะพัฒนาตัวตนของกันและกันให้มันดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แต่ถามว่ามีการเริ่มต้นมีค่ะ มีคนเริ่มเข้ามาคุย แต่ว่าคือ energy หลักของคุณทั้งคู่คืออยากอยู่คนเดียวไปก่อนในช่วงเวลานี้ เท่าที่ผ่านมองดูนะ energy มันออกมาบอกว่ามันเกิดจากความไม่เข้าใจกันจริงๆอะไม่เข้าใจกันในทุกๆประเด็น แล้วหลาย ๆ ประเด็นไม่ได้เคลียร์ มันกลายเป็นจุดใหญ่ นะทำให้บางครั้งคนที่ยังมีความรู้สึก energy ออกมาบอกว่ายังมีความรู้สึกด้วยกันทั้งคู่ แต่ก็ยังอยู่ด้วยกันไม่ได้ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู future กันหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้าง อนาคตความรัก Future เป็น Seven of Pentacles ค่ะ คงจะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น คุณทั้งคู่เติบโตขึ้น โฟกัสไปที่เรื่องงาน เรื่องเรียน เรื่องใช้ชีวิต จะมีเกณฑ์ในเรื่องการงานโดดเด่นมาก เรื่องเงินโดดเด่นด้วยกันทั้งคู่ พัฒนาตัวตน พัฒนาคุณภาพชีวิต แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจะมีเกณฑ์การปลูกต้นรักครั้งใหม่นะ คุณอาจจะเคยดีลกับชาวธาตุดิน หรือรักครั้งใหม่คุณเป็นชาวธาตุดิน และตัวเขาก็อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ด้วยเช่นเดียวกัน เอาละ Romance Angel อยากจะบอกอะไร This could be the one Energy ออกมาบอกว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณเตรียมความพร้อม ต่อเมื่อคุณพร้อมผู้อ่านมองดูว่าคุณจะพบเจอคนที่ใช่ คนที่จะสามารถอยู่กับคุณด้วยได้ตลอดชีวิต คือเป็น past life relationship นะคะ First Energy มีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นค่ะ ซึ่งก็คงจะเป็นรักในแบบที่ มันมีความลงตัวมากยิ่งขึ้นในความสัมพันธ์นะ และ success ในท้ายที่สุดนะไม่มีทางที่เรื่องราวเหล่านี้มันจะอยู่นานสักวันหนึ่งมันจะจบการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นและคุณจะประสบความสำเร็จ เอาละเอที่อยากมาบอกว่า don't stop อย่าหยุดค่ะพัฒนาตัวเองต่อไปก้าวต่อไปมีหน้าที่อะไรก็ทำให้ดีที่สุดนะคะแล้วในท้ายที่สุดนะคะสิ่งต่างๆดีๆนะคะมันเกิดขึ้นจากการที่คุณลงมือทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อตัวคุณเอง มาถึงคุณคนโสดบ้าง คนโสดราศีกรกฎ ขอทราบความรักคนโสด ราศีกรกฎค่ะ คนโสดราศีกรกฎ ขอทราบความรักคนโสด ราศี กรกฎ ขอทราบ Main Energy ราศีกรกฎค่ะ Main Energy ราศีกรกฎดูซิว่าเป็นยังไงนะคุณคนโสด Main Energy ออกมาบอกว่าในเวลานี้คุณต้องการเวลาเพื่อตัวคุณเองค่ะคุณต้องการต่อสู้เพื่อตัวคุณเองเท่านั้น ต่อสู้เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะคุณอาจจะต้องอยู่ในช่วงของการก้าวข้ามผ่านหลายๆความรู้สึกในห้วงเวลานี้ เร็วๆนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมุ่งหวังนะคะมันจะประสบความสำเร็จเร็วกว่าที่คุณคิด การเดินทางอาจจะนำพาให้คุณได้พบเจอกับชาวธาตุลมเป็นรักครั้งใหม่ Empress อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่โปรไฟล์ดีนะพ่อม่ายแม่ม่ายนะเคยมีบุตรหลานโปรไฟล์ดีเป็นรักครั้งใหม่ค่ะ แต่เหมือนคุณอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจเลือก Justice เอาล่ะ คุณยังคิดถึง energy เรื่องราวเดิมๆอยู่สำหรับบางท่านนะคะ หรือคนเดิมๆอาจจะ energy ของเขาอาจจะยังวนเวียนอยู่ มันก็เลยเหมือนกับว่าคุณอาจจะยังต้องต่อสู้หนักหน่อยในการที่จะก้าวข้ามผ่านเพื่อที่จะ move on เริ่มต้นใหม่ เร็วๆนี้จะมีเกณฑ์การเดินทางการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงิน หรือบางท่านอาจมีเกณฑ์เดินทางไปทำบุญนู่นนี่นั่นนี่แหละ แล้วก็อาจจะได้เจอกับคนคนนี้ Energy เป็น Empress เป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มี energy ของความอบอุ่น ฐานะดีรากฐานมั่นคงนะเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจในชีวิต เขาชอบคุณมากๆแหละ เพราะว่าเขาเป็น Knight of Cups บางท่านอาจจะเจอแล้วด้วยแล้วเขาออกตัวแรงจนคุณกลัวเหมือนกันนะจนคุณรู้สึกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงยังไม่พร้อมว่าเอที่คุณเป็น Ten of Wands นะประมาณว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจีบหนักมากเลยยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมเดี๋ยวแป๊บนึงอะไรอย่างนี้ แต่เอจี้ออกมาบอกว่าคนคนนี้เป็น new karma ค่ะ ก็เป็นคู่ที่ลงตัวนะคะ เป็น new karma ที่ เข้ามาแล้วทำให้คุณมีความสุขความสบายใจอะไรประมาณนี้ คือก็จะไม่เหมือนกับความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ที่อาจจะเป็น karma relationship หรืออะไรก็ตามทีนะ Energy ออกมาบอกว่าสิ่งต่างๆที่คุณ manifest นะคะ Energy ออกมาบอกว่ามีเกณฑ์ว่าคุณกำลังจะได้รับ ที่มองดูว่าคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงในชีวิตหลาย ๆ เรื่อง เพราะ การ transform death เกิดขึ้นนะ คุณอาจจะคาดหวังเรื่องฐานะการงานการเงินให้มั่นคง energy ออกมาบอกว่าคุณจะได้รับนะ และจากการที่คุณเปลี่ยนแปลงตัวคุณเอง มีการเริ่มธุรกิจใหม่อะไรใหม่ ๆ นี่แหละ คุณก็อาจจะได้เจอ New Love ชาวธาตุน้ำคนนี้แหละ ที่เข้ามาสู่ชีวิตคุณ แต่ Energy คุณยังคงรู้สึกเหงานะ ความรู้สึก strong ในความรู้สึกกับคนเดิมๆนะ มันยังค่อนข้างมีอยู่นะ คุณอาจจะเคยดีลกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรความรู้สึกนี้มันยังมีอยู่ มันก็คงจะต้องค่อยๆถอนความรู้สึกนั้น toxic พอสมควรนะ Energy ที่ผ่านมา แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ สามารถก้าวต่อไปได้นะ ถ้าบางท่านยังไม่ได้เจอผู้อ่านมองดูว่าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องเจอหรือไม่เจอ ก็เลยไม่ได้ กล่าวถึง time frame นะ เพราะคุณไม่ซีเรียสว่าเจอหรือไม่เจอในช่วงเวลานี้มันคุณโฟกัสไปที่ตัวคุณเอง แต่ Energy บอกว่าคุณได้เจอแล้ว มีคนเข้ามาจีบหนักมากด้วยสำหรับบางท่าน บางท่านถ้ายังก็Hermit ค่ะ อาจจะอีกสักระยะหนึ่งอาจจะเป็นชาวราศีกันย์ก็เป็นไปได้ คือ Hermit ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าอันนี้เป็น energy ตัวคุณล้วนเลยนะ มีความรู้สึกว่าพร้อมอ่ะถึงจะเริ่ม take action ในความสัมพันธ์ แล้วก็จะเจอทันทีด้วยเมื่อคุณพร้อม เอาแบบนี้ดีกว่านะ Romance Angel เนี่ยจะบอกอะไรคุณ เอาล่ะ Pay attention to the red flag สังเกตสัญญาณเตือนให้ดีอาจจะมีอะไรบางอย่างทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน การเงิน การใช้ชีวิต แล้วก็อาจจะนำพาให้คุณได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่ที่ดีนะ Let your friend help คุณอาจจะได้ partnership เพื่อนร่วมงานใหม่ๆ วงสังคมใหม่ๆ ที่จะนำพาให้คุณได้พบเจอกับคู่ของคุณ คนรักของคุณคนใหม่นี่แหละ New Love เนี่ย เอาละ Archangel อยากจะบอกอะไรคะ Abundance ในท้ายที่สุดนะคุณเมื่อคุณพร้อม คุณโฟกัสไปที่เรื่องงานเรื่องเงินคุณดีมากนับจากนี้นะ แล้วก็เรื่องความรักบอกเลยว่าคุณจะพบรักที่ นำพามาซึ่งความสุขแล้วก็คุณรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยในความสัมพันธ์ You are ready คุณพร้อมแล้วล่ะค่ะ ที่จะเริ่มต้นใหม่พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า พร้อมที่จะได้พบกับคู่ของคุณจริงๆสักทีหนึ่ง เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ สถานะไม่ชัดเจนกันเลยนะ สถานะไม่ชัดเจนค่ะ ขอทราบสถานะไม่ชัดเจน สถานะไม่ชัดเจนค่ะ สถานะไม่ชัดเจน ราศีกรกฎคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ขอดู Main Energy หน่อยนะคะ Main Energy เหมือนกับคุณมีความรู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้แคร์มากนะว่าจะชัดหรือไม่ชัด เอาจริงๆแล้วคนคนนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุยกันแบบค่อยๆคุยไปเรื่อยๆไป เพราะคุณไม่อยากที่จะเร่งร้อนอะไรใดๆทั้งนั้น คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนู energy ของผมบอกว่าคุณก็ไม่ได้สนใจมากหรอกว่าจะชัดหรือไม่ชัด คุณมุ่งไปที่เรื่องงานเรื่องเงินเป็นหลักค่ะนะคะ คุณมีคนคุยหลายคน <laughs> ถ้าที่ผ่านมองดูนะ อาจจะมีคนคุยก็เข้ามาคุยคุณก็ open คุยได้ แต่คุณไม่ได้โฟกัสไม่ได้ซีเรียส แต่คนคนนี้เขาชอบคุณนะ ในทางสลับกันแล้ว คนคนนี้เขาชอบคุณ คุณอาจจะเจอผ่านทางการทำงานนะคะ เพื่อนร่วมงานอะไรแบบนี้เข้ามาเปิดเผยความรู้สึก คุณคุยได้ค่ะ แต่หมายความว่าคุณก็ยังมีความรู้สึกว่าไม่ได้ซีเรียสมากในความสัมพันธ์ครั้งนี้ Five of Swords เขาเริ่มจะรู้สึกท้อๆเหมือนกันนะ หรืออาจจะสลับกันได้ แต่ในท้ายที่สุดความพยายามของคนคนนี้เขาจะทำให้คุณรู้สึกดีแหละ Energy มาจากฝั่งคุณนะหนนี้ราศีกรกฎหรืออาจจะสลับกันได้ คุณเป็นขวัญใจของเขาต้องบอกแบบนั้นนะ แต่มันมีดีเทลในความรู้สึกคุณค่อนข้างเยอะ คุณความรู้สึกว่าคุณไม่ได้สนใจเพราะคุณเหนื่อยในเรื่องความสัมพันธ์ มีคนมาคุยคุณก็คุยได้นะมากกว่าหนึ่งคนสำหรับบางท่านหรืออาจจะสับกัน เขาชอบคุณมากๆค่ะ เขาพยายามโฟกัสไปที่ความสัมพันธ์ แต่ในท้ายที่สุดก็อ่านมองดูว่าในเวลานี้ถ้าเขาเงียบๆไปแปลว่าเขาท้อๆเขาเหนื่อยที่จะคุยประมาณนี้ หรือว่าคุยอะไรบางอย่างแล้วเหมือนกับคุณอาจจะไม่ค่อยได้เปิดใจหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ energy ออกมาบอกว่า ความพยายามของคนคนนี้จะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากที่จะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะ บทสรุปออกมาคุณอาจจะคุยกับเขาผ่านทางโซเชียลหรือว่าคนในครอบครัวแนะนำให้คุณได้รู้จัก หรือเขารู้จักคนในครอบครัวคุณเป็นอย่างดีนะคะ Energy นี้เป็น Energy Soulmate ได้เช่นเดียวกัน บทสรุปถ้าคุณให้โอกาสอีกครั้ง รักครั้งนี้อาจจะเป็นรักที่ดีได้นะนานๆจะได้อ่านสถานะไม่ชัดเจนมาฝั่งของพวกเราสักทีหนึ่งนะนี่ Energy มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะ การเดินทาง การงาน การเงิน Energy ของคุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้ซีเรียสมากว่าจะต้องชัดไปถึงขั้นแต่งงานไอ้นู่นไอ้นี่ คุณยังอยากที่จะทำบางสิ่งบางอย่างในเรื่องตัวคุณเองก่อน Energy ของคุณ Five of Wands หมายความว่าคุณยังมีความรู้สึกสับสนและอาจจะยังไม่พร้อมในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าเร็วๆนี้คนคนนี้เขาจะทำบางสิ่งบางอย่างให้คุณรู้สึกมั่นใจ คุณอาจจะตัดสินใจเปิดเผย หรือว่าอาจจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้สึกประทับใจในคนคนนี้ แล้วก็รู้สึกดีขึ้นมา แล้วก็ยอมรับยอมให้โอกาสความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง หรืออาจจะสลับกันได้ vice versa นะจ๊ะ เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู Future Love กัน อนาคตความรักราศีกรกฎจะเป็นยังไงบ้างนะ Queen of Cups อนาคตความรักของคุณก็คือ คนคนนี้ถ้าให้โอกาสและให้เวลาสามารถเป็นรักที่ดีได้ สามารถเป็นรักในแบบที่คุณเคยคาดหวังว่าจะได้รักที่อบอุ่น เข้าอกเข้าใจกันแบบนี้ คนคนนี้สามารถมีตรงนั้นให้คุณได้นะ Forgiving healing ขอโทษค่ะ energy เนี่ยมันออกมาบอกว่าสิ่งต่างๆที่คุณเฝ้าภาวนานะคุณได้รับแน่ๆ Angel เตรียมรอมอบให้แต่มันจะต้องอยู่บนพื้นฐานของความรู้สึกที่คุณพร้อม จริงๆรักที่ดีมันอยู่ในชีวิตของคุณอยู่แล้ว เพียงแต่คุณมีความรู้สึกว่าเหนื่อยๆในการที่จะเปิดใจนะ เรื่องราว energy ของคนเดิมๆอาจจะวนเวียนอยู่นะ release your ex ก็ค่อยๆปล่อยและวางลงค่อยๆเคลื่อนตัวไปสู่สิ่งใหม่ๆที่ดีผู้อ่านเข้าใจว่ามันยากเนาะหรือว่าบางท่านก็อาจจะยังต้องมีเหตุให้ดีลกับคนเดิมๆอยู่แต่ว่าเราจะต้องเอาความรู้สึกณปัจจุบันเอาสถานการณ์ปัจจุบันเป็นที่ตั้งก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้นะ Archangel นะคุณอาจจะต้องหาคนคอยให้คำปรึกษาบ้างเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์นะลองเปิดใจศึกษาเรียนรู้ดูใจกันไป No Energy ของบอกว่าถ้าคุณยังไม่พร้อมก็ยังไม่จำเป็นต้องเร่งรีบเขาเองก็ไม่ได้เร่งรีบขนาดนั้นให้เวลาค่อยๆเรียนรู้ดูใจกันไปก็ได้ทำให้รู้สึกสบายใจด้วยกันทั้งสองฝ่าย เอาละมาถึง สถานะไม่ชัดเจนกันบ้าง อ๋อขอโทษค่ะคนมีคู่แหมผู้อ่านก็ติด <laughs> คนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นค่ะ ขอทราบความรักคนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นนะ ความรักคนมีคู่ราศีกรกฎ ขอทราบความรักคนมีคู่ ราศีกรกฎ คนมีคู่ ราศีกรกฎค่ะ คนมีคู่ราศีกรกฎ คนมีคู่ในช่วงเวลานี้เรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการที่คุณมุ่งหวังคู่ของคุณสปอยคุณมากเลยนะหมายถึง <laughs> เอาอกเอาใจทำให้คุณรู้สึกดีมากทีเดียวนะในช่วงเดือนตุลาคมเนี้ย เป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่า คุณรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าชายและเจ้าหญิงอะประมาณนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะแต่อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจนะแล้วก็การพูดคุยเรื่องสำคัญเกี่ยวกับความมั่นคงในชีวิตระหว่างคุณกับเขา ขอดูตัวเขาหน่อยนะว่าเป็นยังไง เขาคิดถึงการสร้างครอบครัวสร้างอนาคตค่ะเอจี้แบบนี้ชัดใช่ไหมคะชัด Ten of Cups เนี่ยชัดอยู่แล้วล่ะมีเกณฑ์การพูดคุยกันค่ะเร็วๆนี้คู่ของคุณควรจะเริ่มต้นพูดคุยแล้วล่ะเรื่องสร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกันนะ Energy ของคุณเป็น soulmate ค่อนข้างชัดเจนทีเดียว King และ Queen of Pentacles อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะคู่ของคุณ คงจะเริ่มต้นพูดคุยกันเรื่องอนาคตความรักแล้วล่ะ และเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยเรียกว่าแผนการชีวิตลงตัวมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงกระทันหันอาจจะต้องมีการพูดคุยดีเบตกันทางด้าน ความคิดเห็นนะ Manifest คุณภาวนาขอให้มีวันนี้และวันนี้ก็มาถึง วันที่คุณทั้งคู่คงจะต้องเตรียมในเรื่องของ การแต่งงานการสร้างครอบครัวแต่ energy ออกมาบอกว่าเหมือนจะมีการคุยว่าอาจจะต้องมีเกณฑ์การย้ายไปอยู่ด้วยกันก่อนแต่ง <coughs> อะไรประมาณนี้ขอโทษนะคะอาจจะมีเกณฑ์การคุยเรื่องการย้ายกันไปอยู่ด้วยกันก่อนแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันก็อาจจะเป็นอะไรที่คุณก็อาจจะไม่เห็นด้วยหรือฝั่งเขาไม่เห็นด้วยหรืออาจจะสลับกันนะเป็นที่ของการที่อาจจะต้องคุยหาทางลงในการที่จะสร้างอนาคตร่วมกันในวันข้างหน้านะเหมือนอาจจะคู่ของคุณอาจจะอยากให้คุณใช้ชีวิตอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะยังไม่พร้อมก็เป็นไปได้ Energy การแต่งงานยังไม่เกิดขึ้นนะคะเป็นแต่เพียงการคุยเรื่องอนาคตและใช่เขาอาจจะมีเกณฑ์การพาคุณไปพบปะครอบครัวเขาเขาเองก็เช่นเดียวกันหรือ น่าที่จะมีเกณฑ์การวางแผนครอบครัววางแผนการมีบุตรบ้างแล้วก็วางแผนทางด้านการเงินด้วยในท้ายที่สุดหาทางลงได้อยู่แล้วล่ะนะเพราะคุณทั้งคู่ก็มีเป้าหมายเดียวกันมาเนิ่นนานแล้วก็ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง แต่ทีนี้เนี่ยอาจจะไม่ลงกันเรื่องความคิดเห็นเท่าไหร่ แต่ว่า The Tower ตัวคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้ คุณอาจจะต้องย้ายถิ่นฐานไปอยู่กับเขาก่อนหรือเปล่านะ เพราะว่า Energy เป็น The World เนี่ยเขาอาจจะอยู่ห่างไกลอยู่กันคนละที่อยู่ต่างประเทศหรือว่า long distance ได้ หาทางลงพูดคุยกันให้ดีนะ อย่าถึงขั้นน้อยใจแล้วก็ปะทะคารมกันก็ฟันฝ่ามาถึงขั้นนี้แล้ว อะไรที่คุณรับได้อะไรที่คุณไม่ได้บอกเขาค่ะ เขาสามารถทำให้คุณได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มุ่งหวังค่ะนะมันเริ่มสำเร็จเริ่มเป็นจริงแล้วเห็นไหมคะ Ace of Cups Energy ของ Engagement ขึ้นเนี่ยอาจมีเกณฑ์การคุยแล้วล่ะ เรื่องอยู่ก่อนดีไหมอยู่กันแล้วค่อยแต่งหรือว่าจะรอพร้อมแล้วแต่งนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยหาทางลงหาทางคุยให้ดี นะคะ ก็ รอฟังข่าวดีนะ อนาคตความรักขอทราบ Future Love ราศีกรกฎ Nine of Cups Energy ของความสุขสมหวังในเรื่องราวของความรัก Sweet Life นะคะ The Dream Come True ประมาณนี้ ฝันที่เป็นจริงน่าได้อยู่กับคนที่คุณรัก นั่นก็ถือว่าเป็น step ที่สำคัญที่สุดนะคะ Romance Angel เนี่ยจะบอกคุณว่า Free yourself เนี่ย energy มันมีบางอย่างที่คุณอาจจะต้องเอากลับมาพิจารณาเรื่องไลฟ์สไตล์เรื่องการใช้ชีวิตคู่เนี่ยมันมีความต่างหรือว่ามันมี option ในบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่เห็นด้วย อาจจะต้องพูดคุยกันให้ดี คนของคุณเนี่ยเขาก็ support คุณเต็มที่นะ energy ของเรื่องการมีบุตรด้วย คุณอาจจะยังไม่พร้อมในเรื่องของการมีบุตรนะเขาอาจจะมาเต็มแต่คุณไม่เต็มคุยกันได้ค่ะ ไม่ต้องกลัวเขาว่าเขาจะงอนเขาจะโกรธนะเพราะว่าคนรักกันต้องฟังความคิดเห็น จะต้องไม่บังคับใจซึ่งกันและกันนะคะ Let go ไปต่อได้เลยค่ะ มีเกณฑ์การ move on การก้าวไปข้างหน้าเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา นะคะ ในหลาย ๆ เรื่องเลยเตรียมรอรับได้เลยนะคะ เรื่องเอกสารเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตที่คุณจะต้องตระเตรียมนะคะ บางครั้งถ้ารู้สึกว่ายังหาทางออกไม่ได้ อยู่เงียบ ๆ บ้างก็ได้ค่ะ meditate นะคะอาจจะนั่งสมาธิบ้าง ลองพิจารณาดูหาหนทางที่ดีที่สุดร่วมกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันสำเร็จได้ด้วยการร่วมแรงร่วมใจนะคำว่าคู่รักเนี่ยมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นคู่ ยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ